ไซส์สวยเลยครับ ทุกคน นี่ครับ ทุกคนโอ้โหปลานิลครับผม ปลานิลครับทุก ทุกคน นี่ครับโอ้โห อีกตัวครับผม ตัวโอ้โหดูครับ ทุกคนตะเพียนครับผม นี่ครับโอ้โห ทุกคน นี่ครับ โอ้โห มันอีกตัวครับ ทุกคน โอ้โห แม่เอ้ย ได้ทุกคน อือหือดูครับ อ่าครับสวัสดีครับผม อ่าครับก็สวัสดี ทุกๆคนนะครับผมก็วันนี้มาพบกันอีกแล้วกับบ่าวจักรพาลุยนะครับก็วันนี้ผมจะพามาดักตาข่ายกันอีกแล้วนะครับทุกคนก็ตอนนี้ผมก็ใส่เสร็จแล้วนะครับตาข่ายก็เจ็ดเซนเหมือนเดิมนะครับ ก็ค่อยมาลุ้นกันนะครับก็หมายเดิมนะครับทุกคนหมายที่ว่าใส่อ่ารอบก่อนที่ว่าได้ปลานิลแล้วก็ปลาทับทิมแล้วก็ปลาหลาดนะครับก็ดูทั้งตอนกลางคืนแล้วก็ตอนเช้านะครับก็ตอนเช้าที่ลุ้นไปก็ไม่ได้เลยนะครับก็รอบนี้อ่า เปลี่ยนที่นะครับเปลี่ยนที่มาอีกมุมหนึ่งอีกฝั่งหนึ่งนะครับก็จะได้หรือเปล่าก็รอลุ้นกันพรุ่งนี้นะครับทุกคนจะสุดยอดไหมครับพี่หลามถ้าว่างตอนกลางคืนก็มาลุ้นตอนกลางคืนเหมือนเดิมนะครับแต่ถ้าไม่ว่างก็ตอนเช้าเลยนะครับอ๋อเดี๋ยวเราอาจะถ่ายให้ดูตาตาข่ายกันนะครับว่าผมวางแบบไหน ขึงแบบไหนนะครับ ครับทุกคนตาข่ายก็ขึงเรียบร้อยนะครับขึงอ่าตรงหัวป่าปักบุ้งนะครับที่ว่าเอาไม้ปักนี่ครับ ตาข่ายเจ็ดเซนนะครับ ก็ไม่มีตะกั่วล่างนะครับข้างบนก็ไม่มีทุ่นนะครับมีแต่เชือกอ่ะนี่ขึงเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ยาวไปนู่นเลยครับทุกคน ก็ ความยาวก็ร้อยแปดสิบเมตร นะครับนี่ครับตาข่าย เจ็ดเซนความยาวร้อยแปดสิบเมตร อ่านี่นะครับเจ็ดเซน ร้อยแปดสิบเมตร อ่ะก็ ค่อยมาลุ้นกันนะครับทุกคนยาวไปนู่นเลยครับถึงที่ไม้ปักเห็นอยู่ อ่าไกลๆนะครับก็ยาวนะครับร้อยแปดสิบ ร้อยแปดสิบเมตรนี่ครับทุกคน อ่า ก็ โอเคนะครับ ถ้าว่างตอนกลางคืนก็มาลุ้นตอนกลางคืนกันนะครับแต่ถ้าไม่ว่างก็ค่อยตอนเช้าเลย หรือว่าช่วงบ่ายนะครับช่วงบ่ายก็ไม่แน่อาจจะลองพามาลุ้นกันดูอีกรอบหนึ่งนะครับทุกคนเอารอลุ้นกันนะครับทุกคนจะสุดยอดไหมครับพี่หลาม อ่ะครับก็สวัสดีนะครับผมทุกคน ก็วันนี้ก็มาพบกับบ่าวจักษ์ พาลุยกันแต่เช้าเลยนะครับ ก็ เราได้เวลามาดูตาข่ายดักปลาของเรากันนะครับ ทุกคนอ่ะเดี๋ยวเราก็ไปลุ้นกันเลยนะครับพอดีเมื่อตอนกลางคืนก็ว่าจะพามาดูแต่ว่าไม่ว่างนะครับ ทุกคนก็มาลุ้นตอนเช้ากันนะครับ จะได้มากได้น้อยจะสุดยอดไหมครับพี่หลามไปลุ้นกันเลยครับผมท่านผู้ชม ไปกันเลยครับผม ก็ไปลุ้นกันเลยนะครับ ทุกคน วันนี้ก็ออกมาแต่เช้ามืดเลยนะครับ หกโมง ตะข่ายของเรากันนะครับ เดี๋ยวก็เหมือนเดิมนะครับ ทุกคนก็จะไล่ อ่ายกดูก่อนนะครับ ยกใบลุ้นไปนะครับ ก็ค่อยแกะค่อยปลดปลาตอนหลังนะครับ ตอนท้ายคลิป ก็ตอนปลดปลาน่าจะไม่ถ่ายนะครับ เพราะว่าผมลงมาในน้ำ คนเดียวด้วย นะครับ ก็ช่วงนี้ ตากล้องไม่ว่าง นะครับ สวัสดีครับผมเล็กยาลา ไม่ว่างนะครับ ตากล้อง ก็เลยต้อง อ่ะฉายเดี่ยวไปก่อนนะครับ อ่ะนี่ครับ ตาข่ายของเรา มีหรือเปล่าครับผม อ๋อกลัวว่าหายนะครับ มีครับ มีอยู่ครับทุกคน ตาข่าย ก็กลัวหายอย่างเดียวนะครับ ทุกคนถ้าว่าไม่หายก็โอเคนะครับ อ่านี่ครับไม่หายครับลุ้นกันครับ ก็ผมว่าจะใส่ไว้เหมือนเดิมอีก ตาข่ายก็คือ อ่าไม่มีตะกั่วล่างนะครับ ทุ่นบนก็ไม่มี <laughs> มีดิ้นอยู่ครับ ทุกคนโอ้ โอ้รอบนี้ปลาตะเพียนครับ ทุกคนนี่ครับ ปลาตะเพียนครับ โอ้โหไซส์สวยเลยครับ ทุกคนปลาตะเพียน แต้มแรกของเรา ได้โทษเลยครับ อืมตรงนี้ลอยหลุดไปแล้วครับ ทุกคน ลอยหลุดไปแล้วครับ อืมนี่อุ้ยทับทิมครับ ทุกคน นี่ครับ ทับทิมหนึ่งตัวแล้วครับ ตัวที่สองครับผม ได้สองตัวแล้วครับทุกคน มีอีกหรือเปล่าครับผม มีอีกหรือเปล่าครับผมลุ้นกันครับทุกคน โอ้อีกตัวครับ ทุกคนโอ้โหปลานิลครับผม ปลานิลครับทุก ทุกคน นี่ครับโอ้โห ตัวครับผม อีกตัวครับผม ทุกคน อ้วนตุ๊บเลยครับปลานิล โอ้โหดูครับโอ้โหทุกคน อือหือสุดยอดเลยครับพี่หลาม มีอีกหรือเปล่าครับผม นี่ครับอ่าตาข่าย ที่ว่าไม่มีทุ่นนะครับเราต้องขึงให้ตึงเลยนะครับ ขึงให้ตึง ส่วนข้างล่างก็ไม่มีตะกั่ว นะครับ โอ้อีกตัวครับ ตัวครับ ทุกคนตะเพียนครับผม นี่ครับโอ้โห ทุกคน นี่ครับ โอ้โห ตะเพียนครับ สวยๆเลยครับทุกคน เจ็ดเซนนะครับ เจ็ดเซนครับผม อือหือ นี่ทับทิมอีกตัวครับ ทุกคน ทับทิม อือหือ รอบนี้เน้นๆเลยครับทุกคน ได้หลายตัวเลยครับทุกคน เพิ่มอีกหรือเปล่าครับผม อืม ได้ ได้ทอดได้กับข้าวนะครับ ทุกคน ยกไปลุ้นไปนะครับตะข่ายของเรา สุดยอดเลยครับพี่หลามโอ้อีกตัวครับทุกทุกคนปลานิลครับผมอ้วนตุ๊บเลยครับปลานิลโอ้โห ทุกคน ดูครับ อือหือ ทุกคน ปลานิล ตัวครับผมโอ้โห ดูครับ อือหือ อ้วนตุ๊บเลยครับทุกคน อือหือฝนก็มามืดมาอีกแล้วครับทุกคน แต่เช้าเลยครับ โอ้ยนี่อีกตะเพียนอีกตัวครับ ทุกคน โอ้โห แม่เอ้ยอืมได้ครับ โอ้โห ได้ครับ โอ้โห โอ้โห โอ้โหดิ้นน้ำกระจายเลยครับทุกคน อือหือ สุดยอดเลยครับพี่หลามรอบนี้ อือหือลุ้นมันเลยครับ ทุกคน รอบนี้ ลุ้นกันมันเลยครับ <coughs> อือหือดูครับมันติดพันกันมั่วเลยครับทุกทุกคนตาข่าย ตรงนี้เพราะว่า มันไม่มีตะกั่วล่างนะครับ อีกแต้มครับ ทุกคน อือหือดูครับ ยอดเลยครับ โอ้โหตะเพียนล้วนๆครับทุกคนรอบนี้ ดูครับโอ้โหอีกแต้มครับผม โอ้โห ยอดเลยครับพี่หลาม อืมตรงนี้รอยหลุดไปแล้วครับผม ใกล้จะหมดแล้วครับทุกคน ใกล้จะหมดแล้วครับโอ้ตรงนี้ดูครับมันพัน ทุกคน ตะข่าย ก็คือถ้ามันติดปลามันก็จะพันเกลียวแบบนี้ นะครับเพราะว่า มันไม่มีตะกั่วล่าง <coughs> ครับโอ้โห ทุกคน อีกตัวครับผมโอ้โหตะเพียนครับ ตัวนี้ครับพาพันติด โอ้โหทุกทุกคน โอ้โหดูครับ อือหือเด็ดเลยครับทุกคน โอ้โหตรงนี้หมุนเกลียวแบบนี้เลยครับตะข่าย อือหือ ตรงนี้ปลาหมอนะครับตายแล้วครับทุกคน หายใจขึ้นหายใจไม่ได้ครับปลาหมอ ก็ได้เยอะอยู่ครับทุกคนเดี๋ยวก็ผมจะแกะก็คอยดูผลงานกัน นะครับ โอเคครับผมคอยดูผลงานกัน อ่าครับผมทุกคนก็นี่ครับผลงานวันนี้ ผมว่าน่าจะประมาณสักสามกิโลกว่าๆนะครับหรือว่าเกือบเกือบสี่กิโลนะครับ ปลาตะเพียนปลานิลและก็ปลาทับทิมนะครับ อืมเด็ดเลยครับทุกคนวันนี้ มันๆเลยครับผม ก็เก็บกลับก่อนนะครับ ตาข่ายดักปลาก็ค่อยอ่ามาใส่กันใหม่นะครับ ทุกคนเพราะว่าฝนก็มาแล้วด้วยเดี๋ยวก็ต้องรีบกลับนะครับทุกคนนี่ครับผลงาน มันๆเลยครับทุกคนปลาตะเพียนปลานิลและก็ปลาทับทิม ผมว่าน่าจะสามกิโลได้อยู่แล้วนะครับแต่ว่าสามกิโลเท่าไหร่ก็ไม่รู้นะครับแต่ว่าน่าจะเกือบเกือบสี่กิโลนะครับ มันๆเลยครับทุกคน ก็ตาข่ายก็เก็บกลับก่อน นะครับอ่าครับก็ สำหรับคลิปนี้ ก็ต้องลากันก่อนนะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องบ่าวจักรพาลุยนะครับวันนี้ก็ลากันก่อนครับผมท่านผู้ชมสวัสดีครับผมบ๊ายบายครับทุกคน สุดยอดเลยครับพี่ลามมานมานกับผม นี่ครับทุกคนผลงาน มันๆเลยนะครับ